โอ้
เออ มีแต่ตัวใหญ่
โอ้ เข้าเคิ่ง เข้าเคิ่ง งม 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 งมรัดกัน งมรัดกัน
เฮาต้องรัดมุมนี้นำ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เฮาซูน
ปะกระดุ้งแล้วอันนี้กะ ปลาซิว ปลาซิว เออ ตัวที่สองแล้ว โอ้ ปลาซิวได้ปลาค่อ
เอาเคิ่งรัด เอาเคิ่งรัด
เอาเคิ่งรัด เอาเคิ่งรัด เนี่ยอยู่ใต้ขอนนี่แหละ ได้บ่ ได้บ่
ได้อีบู
โอ้ย สมละมุนละม่อน โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่ คนละตัว
ปลาซิว โอ้โห ใหญ่
อันนี้ไม่ได้ เอาหมูน้อยนี่
ต้องได้อีหลี ใหญ่อีหลี เบิ่ง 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 นี่ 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 น้องเห็นบ่
ยังว่าข่อยบ่ล้ม ยังว่า
กล้องบ่โฟกัส
น้อย ปลาค่อ
ใหญ่อีหลี
นี่เลย
ตัวแม่ โอ้
นี่ครับปลาครับปลาครับปลา
โอ้
ปลา
ไปน้องของ โอ้ยา
โอ้ย ได้กินต้มปลาแล้วมื้อแลง
เต็มกะม้องบ่ ไม่โผล่หัว
มาแล้วหั่นดิ
มีแต่ปลาขาว บ่ได้มีปลาค่อเลย
ปลา สวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดีครับ
มายกสะดุ้งมาส่อน โอ้ กินข้าวอิ่มเลย เตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ ถุงมือ ถุงเท้า เคิ่งก็เคิ่ง สะดุ้งก็สะดุ้ง มื้อนี้ ทั้งส่อนทั้งยกสะดุ้ง
ยังบ่เห็นปลาอยู่
ถามว่าหนาวไหม เย็นอยู่เด้อ เอาลองดูสะดุ้ง โอ้
โอ้ ปลาบู
เออ ยังบ่ลงน้ำเลย เอาละเด้อ เอาละเด้อ
เอาเด้อ ปลาบูเด้อ
หามุมลงก่อน
เกิ่งก็เอามาพี่น้องนี่ดิ เบิ่งก่อน ว่าสิเอาเขิงหรือเอาสะดุ้ง เด้ โอ้ โดดอยู่กลางน้ำพู้น
เออ ที่เนี่ยผม ได้ปลาค่อท่านเหยียบเต็มๆ ก็บ่ได้ ส้นตีนเหยียบมันไปซ้ำ ตัวบักใหญ่
บ่อยู่ติ เบิ่งเคิงก่อนเด้อ เคิงอยู่นี่หั่น ปลาเข้าบ่มีออกได้เด้อ ถนัดแบบนี้เด้อ
โอ้ย กะปูหูนี่หมานปลาใหญ่
ไห
น โจ๊ก
มีไขว่อะเนาะ
โตซะนี่ แบบสาม
ได้เสื่อมตัวนึง
เอาปลากะบ่เบิด
กะมองเขาจมน้ำนี่ เอาปลาใส่กะเต้นออกคือเก่า ใส่กะมอง
เฮ็ดใหม่แม่ ปลาดุกแม่ ปลาดุกไป ได้หมด เอาหมดทุกอย่าง หอยข่อยเอา
เออ มีความ
ปลาค่อปลาดุก
เจ้าของใหญ่
เจ้าของใหญ่นี่ กำลังสั่งแล้ววะ เรากำลังสั่งให้
เอาของน้อยๆ
เออ 80 หน่วย
เอาหน่วยใหญ่
80 80 วันนี้
เอาหน่วยน้อยๆ
นะ วันนี้นะ เป็นหมู่เลย 80 หัว
โอเค
มาเอากระดุมหมานเว้ย มื้อนี้เว้ย
โอ้ ปลาหยังหมุนตีนกู สองเจาะ โม่บอกฉันไปไทยเขา
ได้ขนาดเนาะ เครื่องมุมมันเนาะ เจ้าได้เด้อค่ะ ยกแม่ ยายยกเลย โอ้ โดดแล้ว
โดดเด้อ
โอ้ โดด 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 โดด
รัดเจือได้ยังมันออกได้
โอ้ ออกซ้ำ
เอา หมานปลารดขนาดเด้
เอ้า บ่ได้ตัวน้อยๆ มันบดออกทาง
เออ สองโตแล้วเด้อเหรอ
โดด โดด โดด
ตัวเดียวนี่ก็ได้
ยังพี้เด้อ ยังพี้เด้อ ยังพี้เด้อ
ลัดเอาอยู่นี่แหละ
โ
อ้ โตบักใหญ่เลยผู้
เออ โตบักใหญ่ ปลาอีจน
เอิ้นว่าปลาค่อหยังเกาะ ปลาค่อดำ
ปลาค่อดำ ปลาค่อดำ
อันนั้นเอิ้นปลาอีจน
นี่ปลานี่มันโดดเด้
ก็ค่อยไปนาลุงชุดใจให้สั่นนั่นแหละ
ปลาอีจนนะบอก โอ้
ใหญ่เป็นแขน ส่ำแขน ส่ำแขน
อันนั้นปลาเตยแม่เป็นกะมอง
เออ กับหั่นเด้ กับยายชิดใส่เด้
ปลาเตย ปลาอีจน
ปลาแดดเดียวคักเด้อ บ่ได้แดดเดียวแล้ว สองแดดนี่แหละ มันบ่แห้งแดดเดียว
แม่นคู่ <laughs> บ่มีแดดเดียว เอิ้นปลาแดดเดียวเนาะ แต่ตากอีหลีสองแดดสามแดดเลยเนาะ
แห้ง
มัน
สิแทงตาตุ๊ก
โอ้ กระดุ้งกระโดดดุงดังดุงดังเลย
ระวังมันดีด
โดดบ่อยู่จักโต
มันหักบ่ได้ แต่ไม่กับไม่บ่มีปลาจักโต
กะปูพี่น้อง อีกกะปูพุ้นน่ะ นี่ผู้ ตัวบักใหญ่เลยเนาะ แถวบ้านเพิ่นเอิ้นปูพระราชินีจ้ะ ตัวสีม่วงตัวบักใหญ่เลยผู้ มันบักคักเลย ขอสอดปูน้อยหนีบมือหน่อยแม่ โอ้ ป้าศรีก็ได้ผู้
เอานะแม่ เอาปูน้อยหนีบมือมึง
ขอสอดปูน้อยหนีบมือ
โอ้ย กูให้ไปบีบมือมึงนะแม่ กูให้ไปบีบแล้วกูเจ็บ โอ้ย บ่ได้เจ็บเลย
บ่ได้ได้จิ
เจ็บบ่ดีเด้
โอ้ย โดด โดด โดดปลา
นี่
เออ
น้อยหนีบมือ ตั้งกล้าขอ
ขอปูน้อยหนีบมือนะแม่ ติดต้องแน่งต้องแน่งอยู่หั่นนะ
เอาไปเลยเขา
เดี๋ยวได้ตัวใหญ่ๆ ก่อนไหม
โอ้ย มันบ่แม่นปูน้อยนะ ตายเห็นตอนหัดแม่โตเพลิก
กล้ามใหญ่ได้ปูนี่เนาะ
โอ้ แต่เธอขอมันบ่ได้อยากหัดเจ้าเด้อ มันกัดบ่ปล่อยปูอันนี้ค่ะ นี่ช็อตนี้ก็เอาแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว
แม่เบียร์แนมไปผู้เดียวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่หั่นน่ะ
ไม่ให้ตายอยู่คนเดียวค่ะ เนาะเสี่ยวเนาะ เฮรถทำเด้อ
ดุกดิกดุกดิกเลยนี่ ต้องมีละปลา
ไม่หยัง
โอ้ย
โต เอาเถอะ มันจะปูและปลานี่แหละ
หอยจูบกันเนาะ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
ไปเก็บเอาเมือแกง
ขั่วเจียวแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง
ไม่จะได้เอ็ดแม่เมือเลย เนาะ หยังนำเนาะ
แม่นความ โอ้ย ไหนกระถึกเบิดแหละ เออ
เล่นมาทีมเดียวกันหรือเปล่า
จักหวา
คนละทีม
คนละทีม ยังบ่ อ้าว ยัง ยัง ยัง
บ้านไหนสับมะกล้วย
ทีมเขาหล่อเขาหล่อคือปลาข้อเนาะ
ของแท้ บ่กำคอมับเลย
มีอีหลีอยู่แล้ว
เอาละแม่
ปู ปู ปูใหญ่
ได้ไหม
กำลังจก กำลังจก กำลังจะขึ้นเมื่อกี้นี่ โอ้ย ลงแล้ว เดี๋ยวสักพักก่อน กำลังสิขึ้นมาตัวใหญ่เติบ
ก็โต ไอ้กอถ่อนพุ้นแหละที่ปะทนเหยียบตอนหา
บ่ทันก็เหมือนกะปู
นั่งเลย ข่อยมือใหญ่
โอ้ย
ต้องได้เออ
อันนี้ไม่ เอาปูน้อยนี่
ต้องได้อีหลี ใหญ่อีหลี เบิ่ง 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 นี่ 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 พี่น้องเห็นบ่
ยังว่าข่อยบ่ล้ม ยังว่า
กล้องบ่โฟกัส
น้อยนี่เบิ่ง ปลาคอ
ใหญ่อีหลี
นี่เลย
เอาปลาก่อน เอาปลาก่อน ยกดู
มันบ่เห็น
งมเอาเลยข้างในพุ้น
หางมันเท้า
ปลาขาวก็ได้ ปลาขาวก็ได้
เขิงก็เข้าบ่ได้
เขิงบ่ได้ งมปลาทนงม
ได้ ปลาข่อยจะปัก
ได้ปลาตองตัวเบ้อเร่อ
สิได้
ตายแล้ว
ปลาตองตัวเบ้อเร่อ
อู้ ปลา
บ่ได้ซ้ำปลาค่อกัน โอ้ย มันไล่ดักกูไปเลย
ไล่ออกมา
ได้เอาแล้วบ่ โอ้ย เสียดายเด้ ปลาค่อ
ลอยแล้ว ลอยแล้ว
ไปแล้วบ่ ลอยแล้วบ่ ลอยทางใด
เขาขึ้นเทิง แต่ต้องขึ้นเทิง ขึ้นเทิง เออ เออ ปลาหยัง
ปลาค่อ
ปลาขาว ปลาขาว เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ บ่อยู่ บ่อยู่ บ่อยู่เลยบ่ บ่อยู่ บ่ใช่เท้า เท้า เท้า ปลาค่อบ่อยู่ ปลาค่อบ่อยู่
มันเห็นจักโต
โอ้ย ปลาค่อบ่อยู่ อันนี้อะไรปลาค่อเลยค่ะ เน้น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 
บ่ บ่เสีย มือคน
ปลาค่อตัวบักใหญ่ไปครับ โอ้ สามตัวไปหมดเลย ออกหมดเลย ไปหลังแล้วบ่ โอ้ย ไปหมดเลย สามตัว
ปลาค่อ ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ โอ้
เออ มีแต่ตัวใหญ่เติบ
โอ้ เข้าเคิง เข้าเคิง งม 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 งมรัดกัน งมรัดกัน
เราต้องรัดมุมนี้นำ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาซูน
ปะกระดุ้งแล้วอันนี้กะ ปลาซี ปลาซี โอ้ ตัวที่สองแล้ว โอ้ ปลาซีได้ปลาค่อ
ปลาค่อก็ไปจน
เอาเคิงรัด เอาเคิงรัด
เอาเคิงรัด เอาเคิงรัด เนี่ยอยู่ใต้ขอนนี่แหละ
เห็ดมันแล่นเข้าเฮ้ย
เอาเคิงรัด เอาเคิงรัด
ได้อีกจนเจ็ดได้อีกปู เคิงรัดไว้ สังวานเคิงวาน
อยู่นี่แหละปลานี่ นี่อยู่นี่แหละ
งะบ่คอนงะได้บ่
ได้ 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 เอาขึ้นเลย
งะแล้วกวดเลย ปลาค่ออยู่หั่นเลย โอ้ ปูลอย เอาแม่
เอา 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 เอา
มันตายแล้ว ยัง
เด้
มันลอย เอา เออ พลิก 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 แล้วกวาดมานี่ กวาด
กวาด
กวาดได้ไหม จักสิใส่ปลา กวาดเลยป้า
ได้ฟูแล้ว ได้ฟูแล้ว
ปลาค่อจะบ่ใหญ่
โอ้ย ปลาสีได้สองตัว มานำหลังได้ก่อนหมู่
ซูนได้มาฮอดแล้วมาซูนเลยเด้ อันนี้ไปอีกเลยเท้า ไปอีกเลยเท้า
ปลาค่อบ่
มันกระดำ โอ้ หมอนขนาดเลย มีแต่หนาม
กวดบ่ได้ มันบ่เข้า
ปลาอะไรเนี่ย โอ้
จักปลาหยังยังวะ
ปลาสังแท้หรือหลายแท้นี่
เป็นฝูงเลยเนาะ
ปลาซิวเข้า ปลาขาว ปลาซิวเข้าวะ
ปลาขาวขี้ขมนำวะ
แตกวุ่นๆเลยยังวะ
เอาไว้นั่นแหละ ค่อยเอาตันไว้
ตันไว้ ตันไว้ รัดไว้ทางนี้
ตันไว้
เอาไผสิได้
เอาไว้เลย ไล่เข้าไปนำเด้
อ้าว ปลาตุ๊ก จะบอกปลา ปลา
มันยกเด้อ สะดุ้งมันยกเด้อ
นี่มันยกเลย มันอยู่หั่นแหละกระดุ้งค่ะ
รัดไว้ รัดไว้
ปลาหยัง
ปลาซิวเข้าตัวใหญ่
ปลาซิวเข้า ปลาซิวเข้าตัวบักใหญ่ มันยกเด้อกระดุ้งเด้อ
ปลาซิวเข้า
ปลาซิวเข้าอีหลีเด้
อุ้ย ไอ้น้องเอ้ย
เป็นฝูงเลย นี่เด้ นี่เด้ นี่ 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 เห็นไหมบนนั่น เป็นฝูงเลยแม ปลาซิวเข้า ปลาซิวเข้า มีตัวใหญ่ๆ
มีตัวใหญ่ดีนะเขา
มันยกเด้อข้างนอกเด้อ
รัดปลาไว้ดินี่
ปลาบึกปลาสีนี่นะ ตัวหน้าข่อยนี่นะ
เออ นี่นะ
ปลา ปลาทน ปลาทน มึงนี่นะ นี่นะ
แป้งม่องก็แป้งม่อง
นี่ นี่ มึงมาเล่นอยู่นี่ มีแต่แม่ใหญ่ๆ อ้าว อ้าว
เข้าบ่ได้วะ
โอ้
มันเป็นหยัง ขากล้องเป็นหยัง
อ่อนซอนปลา ปลา ปลาสี เอาแน่แม่ปลาสี นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่
โอ้
ปลายัง ได้ยัง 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 ปลาสี นี่ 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 มันอยู่นี่แหละ ไปหาปลาทนนี่แหละ
โอ้ย ปลาพี่อ้าย
เราได้ปลา
โอ้ ปลาบู ปลาบู
โอ้ย ปลาพี่อ้าย
มันบ่เข้าเด้ มันก็เล่นของมันได้ปลา
โอ้
ปลาพี่อ้ายค่ะ โอ้ย ปลามันอยู่หมดเลย
ฮะ ไปใส่เบิดแล้ว
อยู่นี่แหละ มันบ่เข้าถึงนี่
โอ้
ปลาพี่อ้าย
ปลาอันนี้แม่ปลาซิวเข้า
ปลาพี่อ้าย
เข้าหลาย
โอ้ย วัสดาได้ปลาพี่อ้าย
ปลาซิวเข้าทั้งหลาย
ปลาซิวเข้าเป็นฝูงเลย
เอ๊ะ ขนาดเลย
เป็นฝูงเลย มันหักติดกิ่งไม้นี่
อ้าว หมวกหล่น
เออ สะออน สะออน มันเข้าบ่ได้นี่เนาะ เขิงเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ก็สะออนแหม แต่อีลูกผู้พายไปทางไหนบ่แล้ว
อยู่หมดอยู่หั่นแหละ
เนาะ
ไปเล่นน้ำ
มันบ่ออกไปข้างนอกบ่หึ
ทางหลังปลาทนพุ้นน่ะ ทางหลังปลาทนน่ะเป็นตาปลาลี่ บ่ทันนะ บ่ทัน
ไปทางไหน
มันไป มันบ่ทัน มันไปบ่ได้กว่ากัน
คาอุ้ม เอ้า เข้าแล้วออกบ่ได้บัดนี้
เอาไปสาวค่อย
เออ
ไปทางเจ้าแหละ
สองของสองโมงพุ้นเด้
คนละโตวะ โตบักใหญ่ โต
งมดู งมดู
โอ้ย ตายไปซะ คนมันแม่เราบ่ปานเขาก็ยังบ่ทัน โตเขาเห็นนี่แหละปลาไก่เอ้ย
ขนาดลอยอยู่ก็ยังเอาเครื่องใส่บ่ทัน บ่ได้
โอ้ย ปลาค่อใหญ่
ปลาใหญ่
ทางหันแหละ
มันฝูงปลานี่ นี่นี่ ปลาซิวเข้านี่
มันบ่เข้า มันบ่ออกเลย
บ่ออกเลย
ขนาดปลาลอยอยู่นี่ เอางมๆ เจ้าค่ะ มือกินค่ะ
น่ะ เราซูนเลยเด้
ซูนอีกแล้ว แต่จะมันบ่จับ มันบ่จับแต่เกาะ ทหาร ทหาร ทหารออกมา ทหารก็เมื่อยเลยเด้
เมื่อยเลยได้บ่
ไม่ได้ไปอีกแล้วนะสาว โอ้ย เสียดายบ่ละ ท่านได้หมดแล้ว ตาย ตาย
เอานี่แม่ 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 บ่มีไผมาลัดเราเลย ปะทนมาลัดนะแม่ ไปลัดฝั่งพุ้นแม่
โอ้ย อย่ามันดุดไปพุ้นนะ
ใจเย็นๆ เป่าไปก่อน
เออ เร็วๆๆ มันอยู่นี่แหละ ข้อยเห็นมันดุดๆ อยู่ เอาเข้าวะ เออ ลัดทางนี้ นี่ไง เข้านี่เด้อ ลัดบ่องนี่เด้อ คันไปมันจะจบเพ่ๆ ลัดบ่องนี่
จักเลยมันเข้าไปบ่ได้ มันหนาม
อ๋อ
หั่นแหละ หั่นแหละ ปะทนลัดหั่นแหละ
ได้มะ โอ้ ตายอยู่บ่ปลานี่
ได้บ่ ได้บ่
ได้อีบู
โอ้ย สมละมุดละม่อน โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่ คนละตัว
ปลาบู ปลาบู
สองตัวเลยได้ มีตัวใหญ่
ๆ ตัวใหญ่ปะ เออ อ้ายกูมัก มันยังไงนั่นหมดบัด มันบ่มี
ปลาบูวะ
ปลาบูวะ เออ มันมุดลงเลย
ปลาบูตัวเดียวนี่บ่
สามตัว เขาได้สองตัว
เออ
ตัวใหญ่ โอ้ย ค่ะ
คุ้มค่าอยู่เนาะ คุ้ม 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 เออ คุ้มกับเราเมียบเราลอย เออ ตาผู้ถิ่มเขิงอยู่ผู้ลอยมาพี่ บ่ได้คานเลย ลอยมาเลย แน่นอน ยอด ม่วนกุบน้องแตกสัวๆ พี่น้อง ออกจากนี้แล้ว บ่าวเคนก็เปลี่ยนเป็นใช้เขิงแล้วจ้ะ บ่ใช้สะดุ้งละ ปลามันบ่ออก สะดุ้งมันบ่ออกกลางแม่น้ำจ้ะ ปลามันเลาะอยู่ตามริมแคมตลิ่งไปแบบนี้ เคนก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้เขิง ผู้ แตกสัวสัวอยู่ ได้ขนาดส่อนเขิงค่ะ จับเอาจับเอาเลย ยอดเลย ปลาก็หลายแล่นแต่เลาะแคม สาวติ๊กเกิดไปถ่ายบ่ได้จ้ะ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นเกาะกลาง มันเป็นโค้ง อันนี้เป็นเกาะกลาง ถ้าสาวติ๊กข้ามไปฝั่งพุ้น สาวติ๊กสิข้ามมาฝั่งนี้บ่ได้ ติ๊กก็เลยรออยู่นี่ แต่ระหว่างรอนี่สาวติ๊กก็ตัดคลิปไปนำ เพราะว่ามันใช้เวลาจะมาหาอยู่หากินนี่ ถ่ายนานอยู่ แต่ว่าตัดเอาแต่ตอนม่วนๆ สู่พี่น้องเบิ่ง อาจจะมีเสียงโฮเฮวโซแซว ม่วนแตกสัวๆ เด้อพี่น้อง ถ้าเสียงดังกับสาวติ๊กก็ขออภัย ณ ที่นี้นำเด้อ มันม่วนเนาะ เฮาก็ต้องแบบ เป็นจั่งใดล่ะ มันต้อง มันม่วนนะพี่น้อง บอกบ่ถูกนะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง มาส่อนแบบปลามันหลาย มันเข้าเขิงเข้ากระดุ้ง มันก็ต้องฮ้อง ต้องเฮ ต้องแตกแซวๆ แบบนี้แหละจ้ะ ถ้าพี่น้องคนไหนที่แบบเสียงตกเสียงดังก็ขออภัยเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นมาแถวๆ นี้ก่อน เฮาสิเลาะไปตามนี้ บัดนี้ห้วยไปนี้ สาวติ๊กยังถ่ายให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้สาวติ๊กถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ดอก มันไปบ่ได้คือเว้าหั่นละ น้องเอ๋ย
น้องเต็มของ น้องผึ้งนี่ก็
จนได้เอามาไว้ มัดระบอก ขอดระบอก
อันนี้หอย
ลงไหม โอ้ ถึงเนี่ย บ่ถึงเนี่ย
ปะตรงนี้แหละ เดี๋ยวป้าจะข้ามมาเอาดอก
เอาหอยนำ ป๊าดเนาะ จนเหลือกระมง
ไปไทยใหญ่นี่ ปิ้ง
โอ้
มา คุณน่ะ เอามา ถุงฮะ
เอามาใส่ปลาถุงมันนี่ จะต้องเอามาเก็บ ยังบ่ออกจากแหลมมันเลย
ยังบ่ออกจากแหลม แหลมหลายขนาดแหลม
ได้ขนาดแหลม
เอาเนาะ มา เท
มา มาพี่ เข้ามาในพี่ มันสิลงน้ำจังหน่อย
เอา
ห่างสิโพด ห่างสิหมาน สะดุ้งอายเลยมื้อนี้ เขิงสุดยอด
ปลาขนาด มา
ฮะ จะเบิ่งปลาน่ะ มันบ้อนขังบัวๆ อยู่หั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวยายจะไปหาเขาดอก
กระมองนึงไงได้นี่ ต้องเอามาใส่ถุงเลยพี่น้องเอ้ย พิลึก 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 หมานคัก หมานคัก ได้ขนาดเด้อแต่ละคน
มือกูสิทำงานบ่ได้อีกแล้วเว้ย เป็นเลย มันจะเจ็บมือสั่นเลยค่ะ จักแหละ มันก็มันบ่คิดเลย ตาเจ็บตามสิ
ย่างแม่น้อง ย่างแม่ ปลา
ปลาก็จะเต้นออกของกู
นี่ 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 มันอยู่อุ้มนี่แหละปลาค่อ แล่นมานี่
บ่ บ่ นี่แหละปลาค่อ เข้าไป
<laughs> สิขึ้นแล้ว เต็มของไปแล้ว
โอ้ย เต็มของแล้ว
เต็มของแล้ว เต็มของแล้ว
ของตำคาราเบลเลย เอ๊ะ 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 ปลายังเด้ เต็มกูด้วย หาเด้ เต็มกูด้วย
เต็ม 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 เต็มยัง
เต็มมือ
เต็มมือ เต็มมือ
เต็มมือจ้า
โอ้ ปลาขาว
เต็มมือจ้า โอ้ย เต็มมือจ้า ปักมือแล้วตุ๊กเอ้ย อย่า
ปลากับคนละเท่ากัน บัดนี้ไล่กันเล่นอยู่บัดนี้ เอ้ย เดี๋ยวเล่นไปเลยปลาค่อน้อย
เข้าเครื่องแน่ เข้าเครื่องแน่ เข้าแน่ บ่เข้า เออ
จักสิได้ปลากันบ่เห็นจัก
ไปเลยพวกนั้นก็ โอ้ บ่ท่าเลย มาแม่ปลาช่อน
อยู่ใต้นี่คน
หิวข้าวแล้ว เขาเจ้าฟ้าวแล้ว
เอาแม่เข้า มาแม่
บ่ถึง บ่ถึง
โอ้ย บ่ได้เข้า
โอ้ย บ่ทันจักตัว
โอ้ย บ่ทัน ปลาหลายอยู่
เอาแขนเข้าบ่ถึง
แขนบ่ถึง
โอ้ย เด่นออก โอ้ย นี่เดี๋ยวว่าบ่ทันได้อยู่ บ่ทัน ได้บ่เนาะ ได้ปลาลิ้น
ม่วนกุ๊บเนาะ
อ่อนปลาก็เลย ก็จะปวดอยากไล่ได้ปลาก็ได้
มาพี่เฒ่า มาพี่
เจ้าฟ้าวขนาดเจ้าหิวข้าวแล้ว
ไปขึ้นไปกินข้าว หิวข้าวกับอันนี้
ไล่ปลาไปกินข้าวซั่น ไล่ปลาออก
ปลาหลายหิวบ่ได้จักโต
ได้หลายได้หน่อยเดียว
โอ้ โดดซ้ำ
ใต้ขอนนี่ดิ งมไปแล้วบ่
ยัง ยังงมมา
มา มาแม่เอ้ย
โอ้ นี่แหละจบอ่ะ
เอานี่แหละ มาเร็วๆ นี่
เร็วๆ ซูมา
เร็วๆ
มา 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 ขอเฮก่อนจบคลิปด้วยนี่
อู้น่ะ
อาสี เร็วๆ เร็วๆ ปลาแล่นคืนหลังแล้ว
ปิดซอยมันบอก
โอ้ย ผู้ปิดซอย
นะ มันอยู่ในใต้บ่ ไปใส่เฮ้ย มันอยู่ในตองนี่บ่
โอ้ยเด้
มันอยู่ในตองนี่เฮ้ย ตอง ใช่ มันอยู่ในตองใต้นี่
โอ้ย มันไม่ทันมันจ้า
ปลามันอยู่ในตองใต้
มันห่างกัด
ในตองหลายขนาดนี้ เออ รัดเขาลองมันดูไป
กวดเอา กวดเอา
ครับ
ตองอยู่ใต้แล้วกวดทางใต้เลยเขา ไปไทย
ลงจะกด
ไปกี้
ปลาเนาะ เจ้าว่าแม่นหยังปลา เจ้าว่าจะโต เจ้าว่า
<laughs>
ปลาที่ขับมันจักโต ปลาเนี่ย
<laughs>
ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ หมดเวลาแล้ว
ไปบัดนี้
หอยก็ได้ หยังก็ได้ เบิดแล้ว ปูก็ได้ ปูก็ได้ ปู
อุปกรณ์
เอ้ย หน่อยนิดมือ หน่อยนิดมือน้องแล้ว
มื้อนี้ดังเว้ยน้องใหม่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
น้องใหม่ดังนี่สิเว้ย
โอ้ โอ้ ตาย ตาย
สองข้อง สองกะม้อง โอ้
นี่ครับปลาครับปลาครับปลา
โอ้
ปลาครับปลา
เต็มกะม้อง พุ้นน่ะ เบิ่งหาง เบิ่งหาง
เบิ่งหางสิลูก
เออ ใส่สต๊อกเบิ่ง
เต็มคาราเบล
โอ้ย แต่ละคนเนาะ จนยาน
หมดเลย
ว้าว โอ้ย มีแต่ปูพร้อมปลานำอันนี้กะ เกือบเต็มอันนี้กะ โอ้ย บ่น้อยหน้าน้องใหม่กะ โอ้ เอาพี่บิ๊กขึ้นมาโชว์ดู บ่ได้ถ่าย ถ่ายบ่ได้ตอนได้ปลาค่อใหญ่
ถูกก็จะนั่งใกล้ห้วยแล้วแม่
บ่เป็นหยัง
ไปน้องของ โอ้ยยา
โอ้ย ได้กินต้มปลาแล้วมื้อแลง ผู้เดียว ผู้เดียว ข่อยเอาไว้ผู้ ยังสองเท่าผู้ล้างตัวอยู่ สิได้กะปูก็ได้ โอ้ พุ่นน่ะเนาะ กะปูเนาะ
ได้กี่โต ได้สี่โต
สามนี่แหละ
โอ้ย ของป้าสี สีงามอีหลีเด้ ม่วงแป้นเลย เห็นไหม
ไม่ดีเลย
โอ้ สีสดใส เดี๋ยวข่อยถือเอง เบิ่งอีกกะปูนี่แหม
มันบ่มีงามจักโตแต่ว่า
พุ่นน่ะ
ของยายบัดนี้ นี่เนาะ ยายสอนเมื่อกี้นี่ได้
ของใหม่อันนี้ข่อยหั่นแล้ว ไปใหม่ แม่ ไปใหม่ก็ยังเกือบครึ่งม้อง แม่
บ่ เต็มกะม้องแต่ละคน
โอ้
เต็มเลยเนาะ
เต็มกะม้องอยู่ดิยายเอ้ย กระดุ้งเจ้าเด้ โอ้ จี่เด้อโตน่ะ
คุณน่ะ
โอ้โห โอ้โอ้ย อ่อนซอน อ่อนซอน ใส่ปลาทน โอ้ย ปลาทนกับ โอ้
ได้ปลาใหญ่ ข่อยได้แต่ปลาน้อย เต็มกะม้องบ่
เกือบ เกือบ เกือบ
บ่ บ่ไม่โผล่หัว
มาแล้วหั่นเด้
มีแต่ปลาขาว บ่ได้มีปลาค่อเลย
ว้า โอ้โอ้ โดด โดดไปเข้าเคิ่งแล้ว
ปลาทนกะหังได้
เออ
มีแต่ปลาขาว ข่อยบ่ได้ปลาค่อจักตัว
เออ นี่ นี่ เมื่อกี้มันโดดมานี่ตัวนึง เข้าเคิ่งป้าสี
โอ้
ปลาลาวหั่นแหละ
เอา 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 ปลาเจ้า
อ่อนซอน อ่อนซอน ไปบัดนี้ไปกินข้าว หมาน หมาน หมาน